สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ ปริ้นจะพามาแนะนำนะคะ คันนี้เป็นรถ Ranger ค่ะ Next Gen Sport นะคะสี่คูณสองราคาของเจ้าตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พันบาท อ่า ที่เป็นหนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พันบาท ก็เพราะว่าเป็นสี่คูณสองบวกแพ็กเกจมานะคะ เป็นแพ็กเกจหกหมื่น บาทค่ะ ก็คือเทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงนั่นเองค่ะสำหรับรถค่าตัวที่หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พันบาทนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นค่ะ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะคะ แต่ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนยาวได้ถึง แปดสิบสี่ งวดค่ะ คันนี้พิเศษยังไงคะ ลูกค้าสามารถนะคะ คันนี้อ่าลูกค้า request นะคะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มหลายอย่างเลยค่ะ ที่จะเอาไปลากเรือได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวด้านหลังเดี๋ยวปิ๊งจะพาไปชมนะคะ ในส่วนของด้านหน้าที่เราจัดการแถมให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งนะคะแบบ Raptor ค่ะ ชุดแต่งแบบ Raptor นะคะ ก็จะมาพร้อมกับกันชน อ่ากันชนด้านหน้าก็คือ ชุดกันชนด้านหน้าที่เป็นแบบ Raptor สีดำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็พร้อมด้วยคิ้วล้อด้านข้างค่ะ ที่ตกแต่งให้เป็นเหมือนแบบ Raptor ค่ะ แล้วก็กระจังด้านหน้านะคะ ที่เราทำการเปลี่ยนให้ลูกค้า เพื่อให้ดูรถเนี่ยดูมีความเข้มดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ติดขอบกันรอยค่ะ เป็นครอบไฟด้านหน้านะคะ แบบนี้สีดำค่ะ กระจังด้านหน้าลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะแบบมีไฟหรือไม่มีไฟ แต่ส่วนใหญ่ก็จะนิยมแบบมีไฟนะคะ จะทำให้ดูรถมีมิติแล้วก็เพิ่มความสวยงามค่ะ ด้านข้างนะคะ อันนี้เราทำการอัปเกรดเปลี่ยนล้อให้กับลูกค้าค่ะ ตามคำ request ของลูกค้าเองนะคะ อันนี้เป็นส่วนของการเพิ่มเงินนะคะ ก็จะเป็นยางขนาด ยี่สิบอ่าล้อขนาด ยี่สิบ ค่ะ ลูกค้า request มาเป็นยาง บี เอฟ ของ Goodrich นะคะ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ให้ความสวยงามแล้วก็คงทนทานแบบนี้นะคะ ยางก็จะมีค่อนข้างมีเสียงดังนะคะ แต่ว่าเหมาะกับการใช้งานของลูกค้านั่นเองค่ะ ที่จะเอาไปลุยแล้วก็เอาไปลากต่างๆนะคะ ความงดงามของตัวรถคันนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ ติดคิ้วกันสาดให้ลูกค้าเรียบร้อย ติดฟิล์มให้เรียบร้อยค่ะ ติดเบ้ากันรอยรองมือให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้ มาด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ เพิ่มสติกเกอร์นะคะคำว่า Raptor ให้กับลูกค้าค่ะ อันนี้ลูกค้า request มาเช่นเดียวกันค่ะ เป็น Carry Boy นะคะ ส่วนดีของ Carry Boy รุ่นนี้นะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นกระจกเนี่ยค่ะ สีทาเลย กระจกตรงนี้นะคะ เปิดได้ แล้วก็เป็นสีชาเลยโดยที่เราไม่ต้องติดฟิล์มเพิ่มนะคะ เป็นของ ซี อาร์ ห้า ค่ะ ชื่อรุ่นของ Carry Boy นะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ ที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นนะคะขอบกันรอย ไฟด้านหลังค่ะ แล้วก็เป็นอักษรนะคะ Ranger Acrylic Ranger ตรงนี้นะคะ ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็จะมีนะคะ ห่วงสำหรับลากจูงค่ะ ก็อันนี้เป็น ลากเรือได้นะคะ น้ำหนักก็ความหนาประมาณ แปด มิลค่ะ ของรุ่นนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดตั้งก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบคันอีกนิดนึงค่ะ ในส่วนของเวลาติดตั้งแคลรี่บอยแล้วรถรุ่นนี้จะ หน้าตาออกมาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ลูกค้าเน้นเอาไปใช้งานล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในของรถรุ่นสปอร์ตอ่าบวกแพ็กเกจกันบ้างดีกว่านะคะ ภายในค่ะ เช่นเดิมเลยค่ะ ภายในก็ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยนะคะ ก็มีบันไดด้านข้าง อันนี้ก็จะเป็นแบบเดิมของลูกค้าค่ะ ภายในก็จะเป็นแบบ push start ค่ะ หน้าจอเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะคะ แล้วก็เบาะค่ะจะเป็นเบาะหนังนะคะปั๊มโลโก้สปอร์ตนะคะ มองเห็นไหมคะตรงนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนังมาแล้วจากโรงงานนะคะ หน้าจอตรงกลางนะคะ ที เอฟ ซี ตรงกลางก็จะเป็น อ่าขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ปกติจะเป็น สิบจุดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น สิบ สิบสอง นิ้วนะคะ รองรับแท่นชาร์จอุปกรณ์ไร้สายค่ะสำหรับความอำนวยสิ่งอำนวยความสะดวกสบายภายในตัวรถนะคะของ Ranger Sport รุ่นนี้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็มีสำหรับจับขึ้นประตูตรงนี้ด้วยนะคะ มีที่วางแก้วให้มาแล้วค่ะ อันนี้ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะคะ ด้านแผงข้างประตูค่ะ ปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยนะคะ แบบนี้เลยจ้ะ ภายในห้องโดยสารค่ะ แบบสี่ประตูให้ความกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่ามองหารถสี่ประตูนะคะ แบบพรีเมียมนิดนึงแต่ไม่ถึงขั้นกับ Wildtrak ก็สามารถมองรุ่นนี้นะคะ เป็นตัวอย่างได้ค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามปิ้นก่อนได้นะคะ ว่ารถเนี่ยมีสีอะไรบ้างนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้ก็คือรถเนี่ยผลิตน้อยแล้ว แล้วก็มีเฉพาะบางสีแล้วนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ที่เบอร์เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หรือว่า ศูนย์ แปด หนึ่ง นะคะ เจ็ด เก้า หก สี่ เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ ปิ้นอยู่ฟอร์ดพระประแดงค่ะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเสนอโปรโมชั่นดีๆให้ค่ะ พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งบางอย่างนะคะ อันนี้เป็นแนวทางบางอย่างนะจ๊ะ
ถ้าแฟนเธอรู้ไม่เอาไม่ดีไม่เอาอย่างนี้เดียวพี่ตาย
บางอย่างเราก็ติดตั้งให้ค่ะ
ลบแชทด้วยนะตอนอยู่กับเขาเดียวมันจะสาวสายก่อนไหมเธอเขา
วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ติดตามคลิปอื่นได้นะคะที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ
โทรมา